สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับช่องเพชรพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เพชรไม่ได้พาทุกคนไปไหนนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนเห็นนี่ไหมนี่ ทุเรียนแทนแทนแทนทุเรียนลูกแรกของปีของเพชรนะจ๊ะ นี่จ้ะเราได้มาหนึ่งลูกเนาะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อนะทุกคน ขี่รถผ่านปุ๊บ นี่เห็นพ่อค้าติดป้ายว่า อะไรนะ โลละแปดสิบเก้าบาทนี่นะคะ ไม่แกะ ไม่ <laughs> ไม่แกะไม่ปอกนะลูกค้าต้องซื้อยกลูกแล้วก็เอาไปแกะเอง ได้เลยเนี่ย นี่ ระดับนี้ละ <laughs> ดูมาเยอะเซียนแล้วทุกคน
ใช่หน้าทุเรียนไหม
อันนี้ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เขาขายกันแล้วต้องกินได้สิเออถ้ากิน <laughs> เขาหน้าไหนถ้าเขาขายแล้วก็ต้องกินได้สิใช่ไหมเออเนาะ มาเราจะมาเริ่มกันเลย เขาจะมีใช่ มาทุกคน เพชรจะลงมือแล้วนะคะนี่ นี่เลย อันนี้ก็ปอกครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่า ประสบการณ์เราดูคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ นี่ แล้วก็หั่นลงมาเลยอืม อืม
ดูมันยาก
ใช่มันยาก มันไม่ง่ายนะ แต่ตอนเรา เราดูคนอื่นคิดว่าแค่ปอกทุเรียนเออ มันจะไปยากอะไรนี่ เราต้องเอาพูที่มันเล็กๆออกก่อน มันจะได้ง่ายๆนะทุกคน จิ้มลงไปยังไงก็ได้นะคะ อย่าให้มันโดนเนื้อก็พอนี่ อืม
ไม่เจ็บมือ
อืม ไม่เป็นไร อืม โอ้ มันยาก <laughs> มันยาก มันยากนะทุกคน มันไม่ใช่ง่ายๆนะ อืม แทนทุกคนจ๋านี่เลยได้มาแล้วนี่ไม่ได้หมดแค่นี้นะนี่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งจ้ะเป็นสามภูกระจิกกระจอยนี่ เอกของเรานางเอกของเราอยู่นี่นี่เลยสองภูใหญ่ๆนี่เลยนี่ นี่อันนี้ไม่ใช่ฝีมือของเรานะคะทุกคน <laughs> ตากล้องจัดการให้เรานะคะนี่แล้วก็มาอย่างนี้ง่ายกว่านะคะนี่ ถ้าใครจะซื้อนะคะแนะนำว่าเออ ซื้อไปเถอะโลละสามสี่ร้อยไปเลยไม่ต้องซื้อหรอกแปดสิบเก้าลำบากมากทุกคน แบบซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยดีกว่าอืมแบบเขาปอกให้ดีๆอะไรเงี้ยได้กินง่ายๆดูซินี่ได้แผลกันไปคนละแผลสองแผลเลยนะเนี่ย เออ ตากล้องเราก็ได้แผลไปเลยค่ะ นี่ เนี่ยเพื่อทุกคนเลยนะ ทำขนาดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> ทุกคนบอกใครขอ <laughs> ไม่มีใครขอ แต่เราแบบอยากจะทำให้ดูนะคะนี่ นี่ อยากจะบอกทุกคนว่าประสบการณ์ที่ ดูเขาปอกทุเรียนมาแบบ นมนานหลายปีนั้นไม่ค่อยจะช่วยอะไร
นี่คือครั้งแรกนะฮะ
ใช่ นี่คือครั้งแรกของการปอกทุเรียน เห็นเขาบอกว่าต้องเอาแบบ นี่เอาเนื้อตรง เอาเปลือกตรงนี้ออกให้หมดให้เห็นเนื้อนี่ แล้วก็ ผ่าเปลือกออกอีก เอาให้เปลือกบางที่สุด โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ใกล้เนื้อละ อืม เสือนเนื้อไปด้วยนิดนึงแล้วนี่ นี่ทุกคน คนเห็นไหมเนี่ย นี่ อืม โอ้ยจะออกมาแล้วทุกคน อืม เอาเฉือนไปอีกแล้วหน่อยนะ แทมเสร็จแล้วจ้าทุกคน นี่นะคะทุกคน ทุกคนว่าเป็นยังไง ทั้งหมดห้าภูนะ กลิ่นไม่ค่อยแรงนะทุกคน ไม่ค่อยมีกลิ่นนี่ แต่ว่านี่กรอบนอกนุ่มในเลยนะทุกคน ทุกคนว่าคุ้มไหมนี่ ทั้งหมดนี้เราได้มาในราคา สองร้อยบาท ทุกคนนี่ นี่กว่าเราจะได้มาอย่างนี้ดู <laughs> ดู เราผ่านอะไรมาทุกคน นี่ เราผ่านมาแบบโอ้โหดูมือเป็นรูเป็นรูเลยนะคะ นี่ นี่ความสวยงามนะคะ หลังจากผ่านมรสุมมาแล้วนี่ ความสวยงามก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือห้าภูทุกคนนี่สองร้อยทุกคนว่าคุ้มไหมเพชรว่าคุ้มนะเนี่ย ถ้าเราไปซื้อภูเนี้ยก็ร้อยแล้วนะร้อยกว่านั่นนี่ดูภูนี้ภูใหญ่นะใหญ่เท่าหน้าเลย นี่เดี๋ยวเพชรจะมาชิมเลยค่ะทุกคน เอาภูนี้เลยแล้วกันนะ
ขอคำใหญ่ๆได้
ให้ เอฟ ซี ชื่นใจใช่ไหม ได้เลย อุ้ย นี่ นี่ค่ะทุกคน อืม น้ำลายไหลกันละสิ นี่สายทุเรียนต้องโดนค่ะ เอาละนะ ลุยค่ะ อืม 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 หวานมาก อืม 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 เนื้อมันเป็นไก่ฉีกนะทุกคน มันเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเนื้อให้ดูเนี่ย เห็นไหมเนื้อไก่ฉีกเขาเป็นอย่างนี้ใช่ปะนี่ นี่เป็นแบบเหมือนเนื้ออกไก่อะเนี่ย อืม กลิ่นไม่แรงนะทุกคน แล้วดูเม็ดจะให้ดูเม็ดเขานะ อืม อร่อย อืม อืม อร่อย อืม อืม เลอะ อืม อืมอร่อย นี่ทุกคนว่ายังไงคุ้มไม่คุ้ม
สองร้อยบาท
สองร้อย ภูใหญ่หวานมากเลยทุกคน หวานหอมเดี๋ยวเพชรจะมาชิมภูเล็กให้ดูนี่ เอาภูนี้แล้วกันนะ อืม เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะ
ไม่ชิมคือกินเลย
อืม อืม แทบไม่มีเม็ดเลยค่ะอืม อืม อร่อย อร่อยค่ะทุกคน
ไปซื้อที่ไหน
อ่า จริงๆแล้วเราอ่ะ ไม่ได้จะไปซื้อทุเรียนนะ เราจะไปตลาดทุกคนจะไปเดินดูของมาเดินดูอะไรเนี่ยแหละ แต่พอแบบขี่รถผ่านชุดหมอนทองแปดสิบเก้าบาท ตากล้องก็เบรกกระทันหันเลยอะ <laughs> เราก็วนรถกลับมาเฮ้ยเธอทุเรียนแปดสิบเก้าบาทถูกมากอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยได้มาเป็นทุเรียนจานนี้นี่เองนี่สองร้อยนะจ๊ะ
ปอกปอกเอง
เส้นชายปอกเองทำเองทุกอย่างเส้นถนนสายหนึ่งเนาะที่เราไป
ใช่ซ้ายหนึ่ง
ใช่สายหนึ่งเราบอกพิกัดไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ใช่ร้านนะทุกคนเป็นรถอะทุกคนเห็นไหมที่รถเขาไว้หลังกระบะแล้วเขาก็ห้อยแล้วเขาก็วิ่งไปบางบางจุดจุดไหนเขาอยากจอดเขาก็จอดอะ เราก็โชคดีเจอ ภูเล็กก็อร่อย เม็ดชอบมากแทบจะไม่มีเม็ดเลยอ่ะ อืม อืม อร่อย
ลองพูดใหญ่ๆ
หอมหวาน
ตอนจบ
นะ ตากล้องไม่ต้องกิน <laughs> นี่จ้ะทุกคนนี่ใหญ่ๆเลย เนี่ยเพชรจะบอกว่าปกติเพชรไม่กินทุเรียนนะทุกคนเพิ่งมากินทุเรียนสองปีหลังนี่นี่ ภูนี้ค่ะอ่ะอ้าปากสิอ้าปากสิคะนี่เออนี่ อืม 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 เพชรจะป้อนนะคะ มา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 อัง อืม อร่อยมาก โอเค นี่ทุกคน อืมอร่อยมากหอมมันละมุนมากค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ของเพชรนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้พาไปไหนนะจ๊ะอยู่ที่บ้านกินทุเรียนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมด้วยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ กด support ให้เพชรด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ support ให้เพชรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า